เป็นอันว่าเมื่อพระนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารอีกห้าร้อย ถูกไฟเผาไหม้ในปราสาทเขาขังไว้ในคอก ไฟไหม้ตายหมดตอนเช้าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ออกมาบิณฑบาตได้ข่าวนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงห้าร้อยถูกไฟไหม้ตาย สำหรับพระที่เป็นปุถุชนมีความรักในหญิงทั้งห้าร้อยกับหนึ่งคนในฐานะที่เธอมีความเมตตาปราณี สงเคราะห์พระสงฆ์ที่มาพักอยู่ในเมืองนี้ให้มีความสุข มีความเสียใจเพราะยังเป็นปุถุชนร้องไห้กันก็มี สำหรับท่านที่เป็นพระอริยเจ้าก็แสดงธรรมสังเวช ว่านิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชฌันติเมื่อเกิดแล้วก็เสื่อมไป เตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข ศัพท์นี้ตามที่พระท่านปังสกุลผีตายหรือคนตาย แต่ความจริงการสปังสกุลอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเอาไปแลกสตังค์ ท่านให้มาพิจารณาคนตายกับตัวของเราว่ามีสภาพเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปแล้วก็ดับ ถ้าการเข้าไปสงบกายเส้นได้ชื่อว่าเป็นสุขหมายความว่าเราไม่มีร่างกายต่อไป ไม่มีการเกิดมาอีกเข้าสู่พระนิพพานเตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข ก็หมายถึงว่าการเข้าถึงซึ่งพระนิพพานนั่นเอง ตอนนี้พระที่เป็นพระอริยเจ้าก็แสดงธรรมสังเวชว่าพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงห้าร้อยเป็นพระอริยเจ้า แต่กฎของกรรมเก่ามันเข้ามาบีบคั้นต้องถูกไฟไหม้ตาย กรรมอะไรก็ช่างเอาไว้พูดกันวันหลัง วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องพระนางมาคันธิยาเมื่อพระได้ทราบข่าวว่าพระนางสามาวดี พร้อมทั้งหญิงที่เป็นบริวารอีกห้าร้อยถูกไฟไหม้ตาย พอเข้าไปกราบทูลในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ เมื่อพระองค์ทรงทราบแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระนางสามาวดีถูกไฟไหม้ตายเราถือว่าพระนางสามาวดีไม่ตาย เพราะว่ามีความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเดิมที่นางเป็นพระโสดาบัน เมื่อก่อนที่จะตายจิตใจของนางนี้นั้นบำเพ็ญบารมีมากขึ้นบางท่านก็เลื่อนเป็นพระสกิทาคามี บางท่านก็เลื่อนเป็นพระอนาคามีมีความดียิ่งไปกว่านั้นพระนางสามาวดีไม่ได้ตาย มันตายแต่ขันธ์ห้าแต่จิตใจคืออธิสมานในกายที่เป็นทิพย์ไม่ตายไปมีความสุขดีกว่าความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ถึงแม้ว่าจะเป็นมเหสีของพระราชาก็ยังมีความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบาย ความแก่เฒ่ามีการกระทบกระทั่งอารมณ์ใจที่ไม่ถูกใจแล้วก็มีความตายไปในที่สุด การเป็นเทวดาหรือพรหมมีความดียิ่งไปกว่านั้น คือว่าถ้าความทุกข์ทางกายย่อมไม่ปรากฏกับเทวดาหรือพรหมจิตที่จะต้องหูหาอาหารไม่มีสำหรับเทวดาหรือพรหม นี่โดยนิยมแล้วพระนางสามาวดีที่ไปนี่ดีกว่าอยู่ แต่แล้วก็องค์สมเด็จพระบรมครูก็กล่าวต่อไปว่าบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย พระนางมาคันธียานี่ถึงว่ามันจะมีชีวิตอยู่ก็มีอุปมาเหมือนกับคนตายแล้ว ทั้งนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วหมายความว่าเธออยู่แต่ไม่มีความสุข แล้วก็ตายจากความดีเสียแล้ว นี่พระบาลีท่านว่าอย่างนั้น แล้วว่าอรรถกถาจารย์ท่านตีความหมายว่านางสามาอัสมาคันธียาถึงแม้ว่าอยู่ก็เหมือนกับคนตายแล้ว แต่อาตมาคิดว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทราบ ว่าพระนางมาคันธียานอกจากจะตายจากความดีแล้วก็อาจจะมีโทษหนักต้องตายตามพระนางสามาวดีไป นี่เมื่อกล่าวถึงเหตุของพระนางสามาวดี เมื่อเวลาที่ไฟไหม้ปราสาทของพระนางสามาวดี พระเจ้าอุเทนอยู่ในพระราชอุทยานกับนางมาคันธียา มีคนเข้ามาส่งข่าวว่าไฟไหม้ปราสาทของพระนางสามาวดี พระราชาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหมดเพราะความเป็นห่วง วิ่งไปจึงถึงปราสาทตั้งใจจะช่วย พอไปถึงก็ปรากฏว่านางทั้งห้าร้อยคนห้าร้อยกับหนึ่งคนมอดมวยไปสมดแล้ว พระบรมกษัตริย์ผู้ใจแกล้วมีความฉลาด ไม่แสดงความสลดใจ ไม่แสดงความสงสารห่วงใยแต่ประการใดทำหน้าตาของพระองค์ให้แช่มชื่น แล้วก็มานั่งอยู่ในที่เงียบสงัด พระนางมาคันธียา